รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าตะวันก็ส่องแสง สีแดงเป็นพลังใจ เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชไพร สร้างสายใยไว้หล่อเลี้ยงชุมชน ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ ด้านการผลิตพืช เทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสม รวมไปถึงงานวิจัยที่เป็นประโยชน์เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำไปปรับใช้และก็พัฒนาผลผลิตของตัวเองค่ะ คุณผู้ชมคะวิกฤตภัยแล้งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ สร้างความกังวลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีนโยบายให้หน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ลงพื้นที่ไปหาแนวทางการให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร วันนี้กรมวิชาการเกษตรเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหลักที่ทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรง จะมีนโยบายในการนำผลงานวิจัยต่างๆ ไปถ่ายทอดเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไร วันนี้นะคะแนนพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบกันในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาค่ะ ส่วนในช่วงร่วมเดินหน้าฝ่าวิกฤตภัยแล้ง วันนี้มีคำแนะนำดีๆจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ ในการปลูกถั่วพุ่มเมล็ดดำพันธุ์อุบลราชธานี ไปติดตามกันเลยค่ะ
จากสถานการณ์ภัยแล้งที่รุนแรง ภาครัฐจึงขอความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรให้งดการทำนาปรัง โดยส่งเสริมให้ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เช่น ถั่วเขียว ถั่วเหลือง และถั่วลิสง ซึ่งพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับว่า พืชตระกูลถั่วอายุสั้นที่ใช้น้ำน้อย นอกจากทั้งสามชนิดที่กล่าวมานี้แล้ว ยังมีพืชตระกูลถั่วอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้ช่วงร่วมเดินหน้าฝ่าวิกฤตภัยแล้ง จะมาแนะนำให้ได้รู้จักกันครับ นั่นก็คือ ถั่วพุ่มเมล็ดดำพันธุ์อุบลราชธานี เป็นพันธุ์แนะนำของกรมวิชาการเกษตร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จัดเป็นพืชใช้น้ำน้อยใกล้เคียงกับถั่วเขียว คือใช้น้ำ สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ สามารถปลูกได้ทุกภูมิภาคของประเทศไทย มีลักษณะทรงพุ่มกึ่งเลื้อย ฝักสดสีเขียวอ่อน ฝักแห้งสีฟางข้าว ฝักยาว สิบห้าถึงสิบแปด เซนติเมตร จำนวนฝักต่อต้น สิบห้า ฝัก เมล็ดมีสีดำ จำนวนเมล็ดต่อฝัก สิบสี่ เมล็ด
ถั่วพุ่มที่พี่น้องรู้จักกันดีก็คือถั่วดำนะครับที่เราทานข้าวเหนียวถั่วดำนะครับที่เห็นขายตามท้องตลาดนั่นนะครับคือถั่วพุ่มนะครับซึ่งถั่วพุ่มเป็นพืชที่อายุค่อนข้างสั้นนะครับประมาณ เจ็ดสิบ วันก็สามารถเก็บเกี่ยวฝักครั้งแรกได้นะครับแล้วก็นอกจากเราจะใช้ประโยชน์ในแง่ของเมล็ดซึ่งนำไปเป็นส่วนประกอบของอาหารนะครับหรือไปแปรรูปเป็นอาหารหลากหลายอย่างเช่นวุ้นเส้นถั่วพุ่มนะครับเป็นต้น แล้วเรายังสามารถที่จะใช้เศษซากของถั่วพุ่มนะครับซึ่งมีน้ำหนักประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม ตันต่อไร่นะครับไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดินนะครับสามารถที่จะชดเชยการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนได้ประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลกรัมต่อไร่ครับถั่วพุ่มนั้นก็เราควรจะเตรียมดินด้วยการยกร่องปลูกนะครับยกร่องปลูกแล้วปลูกในร่องปลูกบนสันร่องนะครับ แล้วเราก็มีการให้น้ำในร่องซึ่งจะให้น้ำแค่ประมาณสองอาทิตย์ต่อครั้งก็เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตแต่ก็อย่าให้ขาดในช่วงที่มีการออกดอกติดฝักนะตรงนั้นก็พอนะครับ ซึ่งในภาพรวมแล้วถั่วพุ่มจะใช้น้ำแค่ประมาณไม่เกินสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อไร่แต่ความแตกต่างระหว่างพืชใช้น้ำน้อยทั้ง สามสี่ ชนิดนี้ก็คือว่าถ้าเป็นข้าวโพดถั่วลิสงหรือถั่วพุ่มเราสามารถจะปลูกได้ตั้งแต่เดือนธันวานะครับเพราะค่อนข้างจะทนอากาศเย็นได้ได้ได้ดีครับในส่วนของศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลเรามีเมล็ดพันธุ์งาถั่วลิสงและก็ถั่วพุ่มนะครับซึ่งเราผลิตทั้งจำหน่ายให้เกษตรกรโดยตรงส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งเราก็ให้เกษตรกรนำไปผลิตเป็นพันธุ์จำหน่ายนะถ้าหากว่าในศูนย์เราจำหน่ายหมดแล้วเราก็จะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรไปติดต่อกับเกษตรกรซึ่งผลิตเมล็ดพันธุ์จะจำหน่ายอีกทีหนึ่ง
สำหรับลักษณะเด่นของถั่วพุ่มเมล็ดดำพันธุ์อุบลราชธานี ในสภาพไร่จะให้ผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ สามารถเก็บเกี่ยวฝักแห้งได้ สาม ครั้ง ครั้งแรกเมื่ออายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน หลังงอก และครั้งต่อๆไปห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน นอกจากนี้ยังเป็นพันธุ์ที่ให้มวลชีวภาพสูง ที่ระยะเก็บเกี่ยวฝักแห้งครั้งที่หนึ่ง โดยจะให้มวลชีวภาพ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่มีปริมาณไนโตรเจน สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมต่อไร่ ฟอสฟอรัส สี่จุดสอง กิโลกรัมต่อไร่ และโพแทสเซียม ยี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากจะมีปริมาณธาตุอาหารที่ช่วยปรับปรุงบำรุงดิน และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินได้แล้ว ถั่วพุ่มเมล็ดดำยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีคาร์โบไฮเดรต ห้าสิบถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และโปรตีน ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถนำมาแปรรูปเป็นวุ้นเส้นได้เช่นเดียวกับถั่วเขียว ทั้งนี้การปลูกพืชไร่ตระกูลถั่วไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตาม นอกจากจะสามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในการเพาะปลูกได้โดยตรงแล้ว ยังทำให้ได้รับประโยชน์ทางอ้อมตามมา คือตัดวงจรการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืชในนาข้าว แก้ปัญหาดินเสื่อม ช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน ทำให้เกษตรกรสามารถลดค่าใช้จ่ายปุ๋ยเคมีในการปลูกพืชครั้งต่อไปถึง ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ หรือลดค่าใช้จ่ายปุ๋ยเคมีถึงไร่ละ สามร้อย บาท การปลูกพืชตระกูลถั่วจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยสร้างรายได้ และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ในช่วงที่สถานการณ์น้ำไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกข้าวในช่วงฤดูแล้งนี้ครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาวันนี้นะคะแนนพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันถึงแนวทางการทำงานของกรมวิชาการเกษตร โดยเฉพาะนโยบายเกี่ยวกับงานวิจัยและการปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในช่วงที่เกิดวิกฤตภัยแล้งแบบนี้นะคะ วันนี้แนนได้รับเกียรติอย่างดียิ่งเลยนะคะ จากท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตร ท่านสมชายชาญณรงค์กุลค่ะ สวัสดีค่ะอธิบดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือวิกฤตภัยแล้งเกิดขึ้นตอนนี้เกษตรกรหลายคนเวลาเราลงพื้นที่ไปเจอบางคนก็จะกังวลอยู่ว่าโอ้จะต้องทำอาชีพยังไงให้เลี้ยงตัวเองต่อไปได้
ครับ ครับครับ
อยากทราบถึงนโยบายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้กรมวิชาการเกษตรมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะ
คือในช่วงวิกฤตภัยแล้งเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องในเขตลุ่มเจ้าพระยา ยี่สิบสอง
ค่ะ
จังหวัดเนี่ย เราจะคุ้นเคย ว่าทำนาปีต่อด้วยนาปรัง หรือมา ห้าครั้งในสองปีอะไรเงี้ยนะก็จะทำนาต่อเนื่องกันมา
ค่ะ
นั่นคือในภาวะปกติที่มีน้ำในปริมาณที่มากพอนะครับ ส่วนนอกเขตลุ่มเจ้าพระยาเนี่ย เราก็มักจะมีพืชอื่นหรือกิจกรรมอื่นที่จะทำต่อจากการทำนาปี
ค่ะ
ก็เป็นวิถีชีวิตที่พี่น้องทำกันอยู่ ทีนี้ถ้าเผื่อวิกฤตอย่างนี้ เช่นน้ำเรารู้แล้วอายุข้าวเนี่ยประมาณ ห้า เดือน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นขึ้นกับการเตรียมการเนี่ย ต่อจากนี้ไปเนี่ยน้ำมีการคำนวณตัวเลขจากกรมชลประทานแหล่ง ศูนย์หน่วยงานที่เขาบริหารจัดการน้ำจะพบว่าน้ำมันไม่พอแน่นะครับเมื่อน้ำไม่พอแน่เนี่ย
อืม
ถ้าเราดูข้อมูลตัวเลขจากทางงานวิจัยเนี่ย กรมข้าวเองเคยให้ข้อมูลว่าถ้าทำข้าวเนี่ยจะใช้น้ำถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
ต่อหนึ่งฤดูปลูก ซึ่งน้ำที่จะให้มันไม่เพียงพอแน่ มันก็น่าจะหากิจกรรมอื่น หรือการปลูกพืชอื่น หรือการทำงานอย่างอื่นเนี่ยที่ก่อให้เกิดรายได้ในช่วงวิกฤตอย่างนี้ ที่น้ำมันมีไม่มากพอจะหล่อเลี้ยงต้นข้าวได้ถึงตลอด ห้า เดือน วิเคราะห์ดูว่าในกรมวิชาเกษตรเนี่ยก็มีงานวิจัยอีกหลายชิ้น
ค่ะ
ที่บ่งบอกได้ว่าถ้าเราสามารถจะมีน้ำแค่เพียง สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร ต่อช่วงหนึ่งถึงสองเดือนไม่เกินสองเดือน หกสิบเจ็ด วัน หรือไม่เกินสามเดือนถ้าปลูกถั่วบางชนิดเนี่ยที่จะให้ข้อมูลละเอียดต่อไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะหาอาชีพตรงนี้เข้ามาแทนได้ในภาวะวิกฤตอย่างนี้ เพราะงานวิจัยกรมวิชาเกษตรที่ออกไปแล้วก็คือบ่งบอกได้ว่าการฉวยจังหวะและโอกาสที่มีน้ำไม่มากที่จะทำการเกษตรอื่นที่ใช้น้ำมากเนี่ยทำไมไม่หันมาปลูกพืชเหล่านี้ที่หนึ่งให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
อันที่สองให้ความอุดมสมบูรณ์ของดิน อันที่สามทำให้ระบบการนิเวศเกษตรดีขึ้น เช่นการปลูกพืชต่อเนื่องกันหลายๆปีในผลงานวิจัยพบว่ามันเกิดการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืชได้ง่าย
ดินก็ไม่ดี
เหมาะเป็นแหล่งอาศัยของแหล่งโรคแมลงศัตรูพืช
อืม ค่ะ
ก่ออุดมความอุดมสมบูรณ์ก็ลดลงเพราะเราใช้ดินอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วก็ มากที่สุดก็คือการเสื่อมโทรมของสภาพนิเวศเกษตร
อืม
เพราะฉะนั้นการที่โบราณสมัยก่อนที่มีการปลูกพืชและสลับด้วยพืชตระกูลถั่วหรืองาปลูกข้าวข้าวปลูกงาปลูกข้าวโพดอะไรนะมันจะเป็นวิถีชีวิตที่ดำเนินการได้อยู่แล้ว ผลงานเหล่านี้เรามีข้อมูลพร้อมที่จะให้การสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรว่าถ้าภาวะวิกฤตน้ำอย่างนี้หันมาปลูกพืชอื่นได้ไหมเช่นพืชตระกูลถั่วที่ใช้น้ำไม่มากน้อยกว่าข้าวถึงห้าเท่า
ค่ะ ค่ะ งานวิจัยหลักๆที่จะเอาไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยอยากให้ท่านอธิบดีเล่าให้ฟังว่าหลักๆคือ
ตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งนะเราเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนเป็นพืชที่ปลูกได้ไหม
ค่ะ
เช่นถ้าปลูกถั่วเขียวเนี่ยเราใช้เวลาแค่หกสิบเจ็ดวัน
ค่ะ
วิกฤตที่ต้องการน้ำมากคือช่วงที่ถั่วเขียวงอกกับเมื่อถั่วเขียวเริ่มออกดอกนะครับซึ่งเวลานั้นเนี่ยการต้องการน้ำน้อยกว่าข้าวมากเลยข้าวถ้าน้องไปเห็นว่าในนาเนี่ยจะมีข้าวน้ำเนี่ยหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาซึ่งสิ้นเปลืองมากเลยแต่ถ้าถั่วเนี่ยแค่มีความชื้นเอามือกำดินหยิบดินขึ้นมากำแล้วปล่อยดินไม่แตกออกจากกันถือว่ามีความชื้นเพียงพอสำหรับการปลูกปลูกถั่วแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่างที่แรกแนะนำอย่างถั่วเขียวเนี่ยนะครับต้นทุนต่ำมากพันกว่าบาท
ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วอ๋อ
รวมทั้งค่าเก็บค่าทุกอย่างแล้วเนี่ยนะแต่ว่าให้ผลตอบแทนอย่างน้อยกำไรมาเกือบ สองพัน บาทเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะดำเนินการได้แล้วใช้เวลาแค่หกสิบเจ็ดวันเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วตลาดไม่มีปัญหาเพราะว่ามีความต้องการทั้งในรูปของเอาไปทำแป้งทำวุ้นเส้นอันนี้คนที่สุขภาพคำนึงถึงสุขภาพในการบริโภคเนี่ยจะ ใช้วุ้นเส้นในการทำอาหารเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่แล้วก็ให้คุณค่าทางอาหารก็สูงตลาดก็มีไม่จำกัด ตัวที่สองเนี่ยถั่วเหลืองถั่วเหลืองอาจจะอายุยาวกว่าถั่วเขียวนิดหน่อยนะครับอาจจะสามเดือนหรือสามเดือนเศษนิดๆแต่ตรงนั้นเนี่ยช่วงวิกฤตอย่างที่ท่านเดียวกันเนี่ยช่วงวิกฤตของการขาดน้ำก็คือช่วงปลูกกับช่วงออกดอกซึ่งตรงนี้ที่อาจต้องมีน้ำนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับน้ำขังแบบข้าวที่ต้องใช้น้ำมากขนาดนั้นซึ่งตรงนี้คำนวณปริมาณน้ำที่ชลประทานจะปล่อยให้หรือที่เรามีอยู่ในช่วงเดือนสองเดือนแรกๆหรือหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวที่มีความชื้นสูงเนี่ยสามารถให้ผลผลิตได้
อืม ค่ะ
วิเคราะห์ของถั่วเหลืองเนี่ยมีความเป็นไปได้ในการปลูกช่วงฤดูแล้งได้ดีที่สุดนะครับอันที่สองก็คือความต้องการของตลาดเนี่ยมีไม่อั้น โดยเฉพาะยิ่งในรูปของอาหารสัตว์ที่ปีปีหนึ่งเราต้องการนำข้าวถั่วเหลืองมาจากจากต่างประเทศเนี่ยปีหนึ่งกับกับล้านตันเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีแค่ระดับ
ค่ะ
สองแสน หรือ สามแสน ตันหรือน้อยกว่านั้นเนี่ยผมคิดว่ายังเป็นโอกาสมากๆเลย พืชชนิดที่สามที่อยากแนะนำคือถั่วลิสง
ค่ะ
ถั่วลิสงเนี่ยเป็นพืชที่หนึ่งขายบริโภคสดในท้องตลาดก็ได้วันนี้น้องสังเกตไหมถั่วลิสงเกือบจะหายไปจากท้องตลาดเพราะว่าวันนี้ถั่วลิสงในเชิงอุตสาหกรรมที่จะไปทำถั่วลิสงของขบเคี้ยวอะไรก็แล้วแต่หรือประกอบเป็นอาหารหรือแม้แต่ถั่วต้มถั่วบริโภคสดเนี่ยเมื่อก่อนนี้ไปงานวัดจะมีถั่วลิสงต้มขายเดี๋ยวนี้หายากมากแล้วก็แพงด้วย
อืม
เพราะนี้เป็นโอกาสดีแล้วก็ที่พี่น้องจะสามารถใช้โอกาสสองเดือนกว่าๆเนี่ยที่จะทำพืชพวกนี้ แล้วก็ใช้น้ำน้อยกว่าข้าวถึง สี่ห้า เท่าผลตอบแทนอย่างถั่วลิสงนี่ผลตอบแทนต่อไร่จะสูงมากนะ ห้าหกพันบาทวันนี้เราต้องทำการเกษตรในลักษณะที่ใช้ข้อมูลใช้ความรู้ใช้การจัดการดูสิ่งแวดล้อมประกอบเมื่อความชื้นน้ำอย่างนี้เราเปลี่ยนอย่างอื่นได้ไหม
ค่ะ อือฮึ
ตลาดเป็นยังไงนะครับสิ่งสำคัญในประการหนึ่งคือเรื่องเมล็ดพันธุ์ที่จะใช้ซึ่งกรมวิชาเกษตรเราได้เตรียมการมาพอสมควรนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือเราเตรียมการชั้นของเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยายที่อยากให้พี่น้องไปเป็นผลิตเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่ายคือสร้างกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ขึ้นมาในกลุ่มของพี่น้องที่จะเปลี่ยนจากการทำนามาทำถั่วเนี่ย
ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่องของการเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ ให้เครือข่ายสหกรณ์ก็ดีกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ชุมชนหรือส่วนราชการเนี่ยไปดำเนินการเนี่ยเราก็มีเมล็ดพันธุ์ส่วนนี้พร้อมจะให้การสนับสนุนได้ท่านรีบติดต่อจากสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่านหรือศูนย์ขยายพันธุ์ชุมชนหรือแม้แต่หน่วยของกรมส่งเสริมการเกษตรที่รับงานของเราไปที่ไปถ่ายทอดต่อให้พี่น้องเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นทางออกที่ดี
ค่ะ อืม
นะครับและเป็นทางเลือกที่วิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่วิกฤตแต่เป็นโอกาสที่เราจะได้กลับมาดูสักทีว่าการทำปลูกข้าวหรือทำพืชที่ต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยมีแต่สะสมโรคแมลงในแปลง
อืม
วันนี้เราเปลี่ยนได้ไหมปลูกข้าวสลับด้วยถั่วเราเติมดินให้กับพืชเราเติมดินให้กับพื้นที่เราแล้วก็จะดีขึ้นกับข้าวที่ปลูกตามมาในขณะเดียวกันเรารักษาระบบนิเวศเกษตรรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินไว้มันจะให้พื้นดินตรงนั้นช่วยลูกหลานในการทำการเกษตร
งานวิจัยที่เราออกมาเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้อย่างเดียวแต่ดูเรื่องของคุณภาพชีวิตดูเรื่องของดินคือดูองค์ประกอบทั้งหมดเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพต่อไปได้ในอนาคตไม่ใช่มองแค่ฤดูกาลนี้คือต้องมองต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วย
ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยการเราอยู่ในพื้นที่เรายกพื้นที่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เราจะขายเราทิ้งประเทศไทยไปไม่ได้ยังไงเราก็ต้องอยู่ตรงนั้น
เหมือนกับเกษตรกรต้องต้องยอมเปลี่ยนตัวเองด้วย
เอ่อต้องต้องคิดที่จะปรับเปลี่ยน
อ่า
วันนี้เรามีข้อมูลมีเทคโนโลยีมีสิ่งที่เขาเรียกว่าผลงานวิจัย
ค่ะ
ผลการค้นคว้าที่เขาลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ไม่ดีกว่าหรือ
นอกจากนี้งานวิจัยใหม่ๆรวมถึงการทำงานของนักวิจัยใหม่ๆที่จะเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็พัฒนาการประกอบอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ ยอมรับนะพืชสมุนไพรหลายชนิดมีคุณค่า
คะ
ผมยกตัวอย่างเรื่องกล้วยเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะคุ้นเคย จากกล้วยมาแต่เด็กนะเมื่อก่อนเด็กๆก็เอามาปั้นกับข้าวเอากล้วยสุกมาปั้นกับข้าวใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงแล้วกินแทนอาหาร เราก็เติบโตมาจากอย่างนี้
ค่ะ
เราเห็นคุณค่ามันคนแก่คนเฒ่าเนี่ยกินกล้วยแช่น้ำผึ้งมันมีสุขภาพแข็งแรงหลายท่านอายุยืนมากแล้วแต่เรายังไม่รู้สรรพคุณอย่างแท้จริงของมันเลยผมเคยบอกให้นักวิจัยลองไปศึกษาดูแล้วลองดูซิว่าพันธุ์ไหนชนิดไหนที่ให้คุณค่าสูงแล้วกลับไปศึกษาที่ต้นทาง
อายุยืน ค่ะ
ว่าวิธีการปลูกการขยายพันธุ์ทำให้ได้ผลผลิตสูงทำเป็นการค้าทำยังไงเพื่อให้ได้มีมีผลงานวิจัยนั้นออกมาใช้อันนี้เป็นตัวอย่างแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพืชหลักๆพืชเศรษฐกิจหลักที่ทำรายได้หลักประเทศเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งการเกษตรเนี่ยมันมีก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลาโดยสรุปก็คือว่างานวิจัยกรมเกษตรในช่วงที่ผมกลับมาเพื่อจะปรับปรุงตรงนี้หนึ่งปรับปรุงระบบงานวิจัยใหม่แต่ให้ความสำคัญคือเอาผลมันที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
อันที่สองมีความชัดเจนในการทำงานวิจัยต้องออกงานวิจัยให้ได้อย่างรวดเร็วอันที่สามจะต้องไม่ทิ้งพืชท้องถิ่นบางตัวอันที่สี่พืชหลักเนี่ยเศรษฐกิจหลักเราต้อง advance ไปเรื่อยๆในส่วนของกรมวิชาเกษตรเองในฐานะที่เราทำหน้าที่ เป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีเราต้องเตรียมความพร้อมต้องคิดก่อนคนอื่น
ค่ะ
ให้ได้ผลผลิตออกมาผลงานวิจัยออกมาแล้วเขาจะนำไปใช้ประโยชน์ต่อเนื่องนั่นเป็นเรื่องสำคัญ และฝากประเด็นที่ท้ายสำคัญนะครับผมเรียนท่านผู้ชมนิดนึงว่านักวิชาการทุกคนนักวิจัยทุกคนเนี่ยเรามีความภูมิใจ ที่เมื่อผลงานวิจัยเราออกมาแล้วมีผู้เอาไปใช้ เรามีความภูมิใจมากที่ขับรถไปแล้วเห็นนี่คืองานวิจัยของผมพันธุ์ที่ผมทำนี่ผมทำแล้วพี่น้องเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ทำให้เศรษฐกิจประเทศชาติมั่นคงเนี่ยเรามีความสุขมากเรายืนยันว่านักวิจัยทุกคนมีความภูมิใจครับ
ค่ะ
แต่ทำยังไงให้งานวิจัยเนี่ยไปถึงมือพี่น้อง
อืม
หน้าที่เราอาจจะยังไม่ถึงเพราะหน้าที่เราไม่ใช่หน้าที่ในการเอาเอาผลงานไปถึงท่านเพราะมีหน่วยที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ก็ตามผมได้ให้นโยบายว่าเรานักวิจัยก็ต้องเข้าไปมากขึ้นเราจะอยู่แต่ในศูนย์อย่างเดียวไม่ได้ละเราต้องเข้าไปหาพี่น้องเพื่อให้เขาเข้าถึงข้อมูลความรู้ที่เรามียืนยันนะครับว่าเรามีความสุขทุกครั้งที่เห็นพี่น้องเกษตรกรฐานะดีขึ้นจากผลงานวิจัยที่เราทำเรามีความสุขทุกครั้งที่พี่น้องได้เอาผลงานเราไปใช้ประโยชน์และเป็นความภูมิใจ
คุณผู้ชมคะวันนี้แนนเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลจากท่านอธิบดีแล้วทุกคนเห็นความชัดเจนเลยนะคะว่าท่านอธิบดีเองมีนโยบายที่จะทำให้งานวิจัยต่างๆของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเข้าไปถึงมือของพี่น้องเกษตรกรทุกคน แล้วก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนเนี่ยเหมือนกับทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตรด้วย เพื่อทำให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ นี่คือความตั้งใจที่กรมวิชาการเกษตรจะเดินหน้าทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรต่อไปอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรท่านสมชายชาญณรงค์กุลมากๆขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ส่วนช่วงนี้นะคะ ไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรกันต่อเลยค่ะ
เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุก วันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่น
อรุณสวัสดิ์ครับ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง วันนี้เรื่องเล่าข่าวเกษตรจะมีข่าวคราวใดที่น่าสนใจมาบอกกล่าวกันบ้าง มาติดตามกันเลยครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเชิญชวนประชาชนทุกท่าน ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีในกิจกรรม ปั่นจักรยานบนเส้นทางสิริมงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้า นาฬิกา พร้อมกันทั่วประเทศ สำหรับกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อนี้ นอกจากผู้บริหารและข้าราชการในสังกัดจะเข้าร่วมขบวนปั่นจักรยานแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ร่วมจัดนิทรรศการณสนามเสือป่าระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในหัวข้อ การจัดการดิน น้ำ ป่า ตามแนวพระราชดำริ ต่อด้วยข่าวที่สอง กรมวิชาการเกษตร มีคำแนะนำข้อควรระวังสำหรับชาวสวนมังคุดภาคตะวันออก ให้เฝ้าระวังการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช ในช่วงฤดูฝน หรือมีฝนตกหนักในพื้นที่ จนมีความชื้นสะสมในดินสูงเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดจะพบการระบาดของเพลี้ยไฟ ทำลายดอกและใบอ่อนในระยะเริ่มออกดอก ทำให้ดอกมักมีแผลสีน้ำตาลจากการทำลายของเพลี้ยไฟ ส่วนใบจะแสดงอาการหงิกงอและมีสีน้ำตาล เกษตรกรควรสำรวจการระบาด หากพบเพลี้ยไฟจำนวนหนึ่งตัวต่อยอด ให้พ่นสารอิมิดาโคลพริด สิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตรา สิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรหรือสารคาร์โบซัลแฟน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา ห้าสิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารฟิโปรนิล ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี อัตรา สิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และไม่ควรพ่นสารชนิดใดชนิดหนึ่งติดต่อกันหลายครั้ง เพราะจะทำให้เพลี้ยไฟต้านทานสารฆ่าแมลงได้ นอกจากนี้เกษตรกรผู้ปลูกมังคุดอาจยังพบการระบาดของโรคใบจุดที่เกิดจากเชื้อรา โดยจะเกิดแผลจุดสีน้ำตาลบนใบ ขอบแผลสีน้ำตาลเข้ม ล้อมรอบด้วยวงสีเหลือง ขนาดและรูปร่างไม่แน่นอน ซึ่งโรคใบจุดที่เกิดจากเชื้อรา มักเกิดในสวนมังคุดที่มีการจัดการไม่ดี ปล่อยให้ต้นมีใบแน่นทึบเกินไป จึงควรทำความสะอาดแปลง โดยการตัดแต่งทรงพุ่มให้โปร่ง โดยเฉพาะใบที่อยู่ด้านล่างๆ ให้มีการถ่ายเทของอากาศ ไม่ให้มีความชื้นสะสมใต้ทรงพุ่มมากเกินไป หากพบว่าเริ่มมีการระบาดมากช่วงแตกใบอ่อน ให้ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดโรคพืช คาเบนดาซิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา สามสิบถึงแปดสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารแมนโคเซป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทุก เจ็ดถึงสิบ วัน จำนวน หนึ่งถึงสอง ครั้ง และนี่ก็คือคำแนะนำดีๆจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าช่วงร่วมเดินหน้าฝ่าวิกฤตภัยแล้งในวันนี้เราแนะนำให้รู้จักกับถั่วพุ่มเมล็ดดำหรือถั่วดำพันธุ์อะไรระหว่างข้อหนึ่งพันธุ์ขอนแก่นหรือข้อสองพันธุ์อุบลราชธานี ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หมดเขตรับคำตอบวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ถามว่าจากงานวิจัยวัสดุปลูกกล้วยไม้จากสิ่งเหลือทิ้งทางการเกษตรคืออะไรคำตอบคือข้อหนึ่งกระถินและทางปาล์มน้ำมันนั่นเองครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมคะกรมวิชาการเกษตรได้เดินหน้าพัฒนางานวิจัยมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อจะนำงานวิจัยที่ได้ไปเผยแพร่แล้วก็ถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อให้สามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้จริงด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ผสมผสานค่ะซึ่งแน่นอนว่าจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนการผลิตได้ผลผลิตก็มีคุณภาพสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกและที่สำคัญสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยได้ด้วยนะคะพี่น้องเกษตรกรก็จะมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนขึ้นค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาระสำคัญที่กรมวิชาการเกษตรจะเดินหน้าทำงานต่อไปเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยทุกๆคนค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการได้ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีสัปดาห์หน้ามาพบกับงานวิจัยดีๆแบบนี้กันได้ใหม่นะคะวันนี้แนนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า สร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอ เข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง